Vlog สายมูอยากมาตั้งนานแล้วไม่ได้มาสักทีวันนี้มีโอกาสก็จัดกันมาเลยจ้ามูที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองจุฬาซอย9นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาก็มาขอพรในเรื่องของด้านการงาน ขอในเรื่องของงานให้ได้สมใจอยากนะคะ ส่วนฝาแฝดของเราก็จะมาขอในเรื่องของโชคลาภนะคะ ซึ่งในด้านหน้าที่การงานนาง happy และส่วนเราก็อยากจะ happy แบบนางบ้างนะคะ
โชคดีนะคะว่าวันนี้เรามาวันธรรมดานะคะ คนก็จะไม่เยอะ แล้วก็ป้ายทางเข้าศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองจุฬาซอย9นะคะ ก็มีป้ายบอกอยู่นะคะ ใกล้ๆกับสถานที่ก่อสร้างเหมือนสร้างตึกอาคารนะคะ เราก็เข้าไปกันได้เลยนะคะ เราจัดเป็นชุดเล็กมาก่อนนะคะ ในชุดเล็กราคา 60 บาทก็จะมีธูปอยู่ 8 ดอกนะคะ 5 ดอกไหว้ทีกงก่อนนะคะ และอีก 3 ดอกไหว้อาม่า ดอกไม้แล้วก็เทียนแดงนะคะ จุดเทียนเสร็จก็จดชื่อและนามสกุลของเราได้เลยนะคะ บวกกับอายุได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอพรเสร็จแล้วเราก็แวะเดินทางนั่งพักหาของกินนิดหน่อย แล้วก็กลับบ้านไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อสู้ๆ